ผมมีโอกาสได้อัปเดตตัวเลข Presale ในช่วงของเดือน เจ็ด เดือน แปด ต้องบอกว่าโมเมนตัมค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ตัวเลข สอง เดือนเนี่ยทำไปประมาณสัก หกพันสามร้อย เราคิดว่าทั้ง quarter เนี่ยน่าจะจบที่ตัวเลขประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้นะครับ ซึ่งถ้าตัวเลข หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยจะเห็นว่ามันจะโตทั้ง year on year และ Q on Q เรามองตัวเลขเดือน เก้า เนี่ยน่าจะดีกว่า สอง เดือนที่ผ่านมาด้วยซ้ำ เพราะว่าการเปิดโครงการใหม่ในไตรมาส สาม เนี่ยสัดส่วนใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ในตรงเดือน เก้า อีกประมาณสักหมื่นกว่าล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวสำคัญในการที่จะ push ตัวเลข presale ที่ทำให้เรามองทั้ง quarter ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แน่นอนว่าถ้าตัวตัวเลข presale ค่อนข้างโอเค มันก็จะมีผลต่อยอดโอนด้วย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยเราจะมองว่าไตรมาส สาม เนี่ยถ้าเราเทียบกับไตรมาสอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นไตรมาสที่เอ่อเหนื่อยหน่อยสำหรับแสนสิริพอดีมันเป็นช่วงรอยต่อของเอ่อโครงการที่ขายดีในอดีตเนี่ยแล้วมันเริ่มทยอยหมดก็คือกรุงเทพกรีฑา
ครับ
แล้วไตรมาสสี่เนี่ยเขาจะมีโครงการแถวบางนากมสิบเนี่ยซึ่งเป็นโปรเจกต์ไฮไลท์ในปีนี้เลยเป็น flagship project เนี่ยมันจะเปิด สังเกตว่ามันจะมีรอยต่อตรงไตรมาสสามซึ่งตอนแรกเราก็กลัวเรื่องของ presale เรื่องของยอดโอน เอาเข้าจริงรอยต่อไตรมาสสามอาจจะไม่เกิดขึ้นแหละก็คือจะไม่ได้เป็นแรงแรงฟันปลาที่เป็นแรงบุ๋มลงมาก็กลายเป็นว่าไตรมาสสามเองเนี่ยถ้าดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโอกาสของตัวยอดโอนจะอยู่ใน
อืม
range ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านต่อ quarter เนี่ยเราคิดว่าเป็นไปได้
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันจะ deliver ในแง่ของตัวกำไรปกติเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งแต่เดิมอ่ะโดยปกติของแสนสิริเนี่ยเขาพยายามจะเลี้ยงให้ไม่ต่ำกว่าพันล้าน แล้วถ้า quarter ไหนดีเนี่ยมันก็จะวิ่งไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งกลายเป็นว่า quarter เนี้ยถ้าสมมติเลี้ยงตัวเองอยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ได้เนี่ยถือว่าเป็น range แบบ standard อ่ะก็คือค่ากลางๆก็ถือว่าเอ่อภาพโดยรวมจะดีกว่าตอนที่เรากลัวตอนแรกที่จะเป็นแรงแรงแรงเป็นรอยฟันปลาช่วงช่วงของตัวไตรมาสสามก็ดูภาพณปัจจุบันคิดว่าคิดว่าไม่เป็นตรงนั้น
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้รวม upside ของตัวกำไรพิเศษในตัวของ The ตัว The Standard Hotel ซึ่งเขา
ครับ
ขายไป ซึ่งถ้าเกิดทุกอย่าง transaction มันเป็นไปตามที่เขาคิดเนี่ยมันก็จะจบในช่วงของตัวไตรมาสสามแล้วก็จะมีกำไรส่วนแรกที่จะรับรู้เข้ามาได้ในช่วงของไตรมาสสามตรงนั้นก็จะเป็นตัว upside อีกขาหนึ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับงบในแง่ของไตรมาสสามเพราะฉะนั้น story โดยรวมของแสนสิริเองก็ต้องถือว่าเป็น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 คนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ รวมถึงต่อเนื่องไปปีหน้าทั้งปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าปีหน้าอย่างที่ผมบอกไปว่าโปรเจกต์ไฮไลท์ที่บางนาจะเป็น key หลักในการที่เป็น growth driver ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้า ในขณะที่กรุงเทพกรีฑาซึ่งของเดิมมันเริ่มทยอยหมด มันก็จะมีของใหม่มาเติมในช่วงปีหน้าเหมือนกัน เท่ากับว่าปีหน้าเนี่ยมันจะกลายเป็น location base ซึ่งจะเป็น key growth driver ที่สำคัญสำหรับเขานะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมในแง่ของ recommendation เป็น buy target price สองบาทยี่สิบนะครับ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับสำหรับ SIRI นะ ผมพูดในมุมกลยุทธ์แล้วกันนะครับ ผม จริงๆผมชอบ ชอบมุมไหนของ SIRI รู้ไหมครับ สังเกตดูนะว่าเขาจะเป็นคนที่ lead พื้นที่ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ จริงๆอันนี้เป็น skill หนึ่งที่ผมคิดว่าพวก developer เนี่ยสำคัญมากๆนะครับต้องมี visibility เห็นว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันกำลังจะบูมมันกำลังจะดีมันกำลังจะเป็นที่นิยมนะครับซึ่งผมว่า SIRI เนี่ยทีมงานเขามี skill เหล่านี้ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับแล้วมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับส่วนในแง่ตัวเลขก็อย่างที่คุณนันไล่เรียงไปก็มันก็ unlock นั่นแหละว่าไตรมาสสามเดิมตลาดมี concern อยู่หน่อยๆพอโมเมนตัมเป็นแบบนี้ก็ทุกอย่างราบรื่นนะครับ สามสี่ ปีหน้าไปต่อเรื่อยๆนะครับตรงนี้ property หลายๆบริษัทถ้าเป็น leader ในกลุ่มเนี่ยราคาไม่แพงนะครับไม่ว่าจะเป็น SIRI หรือ เอ พี นะครับเชิง tactical ผมคิดว่าท่านไหนวาง position ระยะกลางยาวก็ยังวาง position กันได้นะครับส่วนไอเดียทางพื้นฐานคุณนันให้ครบถ้วนนะครับคิดว่าเออก็น่าจะมากที่สุดในตลาดแล้วล่ะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณนันมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ